ทุกคนนะครับวันนี้ผมก็จะมาเฉลยอ่า การปั๊มเพชร Free Fire นะครับผมมันปั๊มไม่ได้จริงนะ ถ้าเกิดคุณเอา ไอ ดี หลักของคุณไปปั๊มอย่างเงี้ย มันจะโดนแบนแบบง่ายๆเลยนะครับผม มันจะโดนแบนแบบง่ายๆเลย ผมแนะนำว่าไม่ควรปั๊มเป็นอันขาด สมมติคุณปั๊มไปแล้วปุ๊บ
Chegou a hora,
มันจะ ขึ้นแบบว่า
solta o som.
อ่าการล็อกอินอะไรสักอย่างเนี่ย เออเด็กแถวบ้านผมเคยมันมันเคยปั๊มเว้ยมันก็โดนแบนนะครับผมก็ ไอ ดี โทรศัพท์ของคุณอะ สมมติคุณเข้าโทรศัพท์ของคุณใช่ไหม เครื่องหลักของคุณเลย เออ พอเข้าเครื่องหลักของคุณเสร็จปุ๊บ อืม นั่นแหละ คุณไปแฮ็กหรืออะไรสักอย่างนะครับผม แล้วมันก็จะแบนแบบนั้นไม่ได้เลยนะผมแนะนำว่า ไม่ควรแฮ็กเป็นอันขาด ถ้า แนะนำว่าให้เก็บตังค์เติมเกมโทรศัพท์ดีกว่า ไม่ควรแฮ็กนะผม มันแฮ็กนี่ แฮ็กเกมอื่นแบบแฮ็กเกมแบบ
Chegou a hora,
ออนไลน์
solta o som.
หรือเกมอย่างอื่นก็ได้นะผมไม่ควรแฮ็ก แฮ็กแบบเอ่อ พวก Free Fire เงี้ยไม่ควรแฮ็กไม่ควรแฮ็กเป็นอันขาดนะครับผมก็ มันจะโดนแบนแบบง่ายๆเลยนะแนะนำอย่าโดนเอ้ยอย่าแฮ็กอย่าแฮ็กเป็นอันขาดนะ ถ้าเกิดแฮ็กคุณแฮ็กปุ๊บก็เออโดนแบนเลยนะผม เออถ้าเกิดช่องผมเปิดสร้างรายได้ผมก็จะ รับคลิปแจกเอ่อ ของบ้างนะให้กับท่านผู้ชมนะผม ผมจะแจกเป็น หนึ่งพัน เพชรเลยนะครับผมถ้าเกิดช่องผมสามารถเปิดสร้างรายได้และได้แล้วนะ ผมจะแจกเอ่อชุดเซ็ตเลื่อนขั้นนะถ้าเกิดขั้นมาแบบโคตรเทพผมก็จะแจกนะผมก็ ช่วยกันทุกฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ให้ถึง ห้าสิบไลค์ด้วยนะครับผมอันนี้อย่าดราม่านะครับผมอย่าดราม่านะ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ